สวัสดีครับ ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยลาวจีนนะครับวันนี้ผมดร.สมนึก นนธิจันทร์จะมารีวิวเรื่องการท่องเที่ยวโดยรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยลาวจีนนะครับ 6 เดือนที่รถไฟจีนเปิดนะครับตั้งแต่ 3 มกราคม 2565 แต่ว่ามาเปิดการท่องเที่ยวเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2565 นั่นก็คือเปิดมาแล้วรถไฟวิ่งมาแล้ว 6 เดือน การท่องเที่ยวเริ่มมาแล้ว 3 เดือน มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง มีอะไรพัฒนาไปบ้างนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเล่ากันสู่กันฟังนะครับ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบว่าช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวนะครับ หยุดยาวเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะ สิงหากันยานะครับ ท่านเลือกมาแล้วไปกับเราติดต่อกับทีมท่องเที่ยวของเรานะครับ ตอนนี้ก็โดยสรุปนะครับว่า 3 เดือนที่แล้วมาเนี่ยค่อนข้างจะ ขยับตัวไม่รุนแรงนัก เพียงแต่ว่าไปแบบกลางๆ เนื่องจากว่ารถไฟความเร็วสูงลาวจีนเนี่ยเปิดเฉพาะในลาวนะครับ คนไทยเองก็ยังไม่มา คือยังไม่ค่อย เรียกว่าไม่ค่อยชินเรื่องการเดินทางมาเองโดย รถไฟหรือรถส่วนตัวที่หนองคาย เพราะนั้นการมาขึ้นรถไฟช่วงนี้โดยเฉลี่ยก็วันละ ไม่ถึง100เที่ยวนะครับ โดยเฉพาะชุดท่องเที่ยวนะครับ ก็อาจจะ 40-50 เที่ยวก็ประมาณ 400-500 คณะที่เดินทางมาทั้งส่วนตัวนี่ไม่นับนะครับ แต่จะนับเฉพาะกลุ่มที่ตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปหรือ 8 คนขึ้นไปนะครับ ก็ คาดว่าการท่องเที่ยวก็จะเริ่ม ขยายผลตั้งในเดือนกรกฎาคมนี้แหละเป็นต้นไป เนื่องจากว่าประเทศไทยเองก็หยุดยาว ส่วนฝั่งทางจีนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการปล่อย คนของลาวออกมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ถือว่าการท่องเที่ยวมีการขยายตัวสูงนะครับ เนื่องจากว่า ในหมอเต็นนะครับ ซึ่งอยู่สูงสุดของลาวเนี่ยที่เราเห็นในภาพนี้นะเป็นเมืองที่จีนมาเช่าอยู่ในลาว นี่ก็เป็นเมืองคล้ายๆจะเป็นเมืองปิดนะครับ ส่วนใหญ่เราเข้าดูได้ยาก แต่ว่าคนจีนเข้ามาอยู่ในตรงนี้ก็น่าจะเกิน 300,000 คนนะครับ แล้วก็มีนิคมอุตสาหกรรมมากมาย ต่อจากนั้นทาง ลงมาทางหลวงน้ำทามาทางอุดมชัยก็จะเป็นแหล่งพื้นที่ที่มีธรรมชาติสวยงามเหมือนที่เราเคยเสนอไปแล้วนะครับ ก็ยังหลงเหลืออยู่เต็มที่นะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนนี่ก็ถือว่าอากาศกำลังเย็นสบาย เช้ามีเมฆหมอกบรรยากาศสวยงาม เพราะนั้นคนจีนที่มาอยู่ในลาวเนี่ยก็จะขยายตัวลงมาแถวหลวงน้ำทาลงมาแถวอุดมชัยเนี่ยเยอะมากนะครับ เนื่องจากว่าเมืองเป็นเมืองเล็กๆ เพราะนั้นเราจะเห็นกลุ่มคนเหล่านี้เยอะ ก็จะมาอยู่ขายพวกสินค้าเริ่มมีป้ายร้านเป็นตัวภาษาจีนใหญ่กว่าภาษาลาวแล้วก็ภาษาอังกฤษไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะ พวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เพราะนั้นการขยายตัวของจีนลงมาจากข้างบนเนี่ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่พวกเราที่อยู่ข้างล่างก็ต้องคิดคำนึงนะครับ ส่วนนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนใหญ่ก็ มาจากประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยจะเข้ามาทุกวันวันละ 40-50 คณะตั้งแต่เช้าเนื่องจากว่ารถไฟเนี่ย อาจจะมีเที่ยวอยู่ 3 เที่ยวนะครับมีวันหนึ่ง 3 เที่ยวคือเช้า 2 เย็น 1นะครับขึ้นขาลงก็เหมือนกัน ขาลงก็เช้า 2 บ่าย 1 เที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นรถ ที่ความเร็วไม่สูงอยู่คณะหนึ่งเรียกว่า K นะครับ เรียกว่าขบวน K ส่วนขบวน B หรือขบวน ตัวรถไฟความเร็วสูงนี่ก็จะ เป็น MOU หรืออะไร MU อะไรเนี่ยนะครับ วิ่งเพราะนั้นรถไฟก็จะวิ่งอยู่เท่าเดิมนะครับ ส่วนคนเนี่ยการแน่นหนาก็จะเยอะขึ้น ส่วนแหล่งท่องเที่ยวนั้นก็กระจายออกไปนะครับ ตั้งแต่วังเวียงตั้ง เขื่อนน้ำงึมหลวงพระบาง <coughs> แล้วก็ <coughs> อุดมชัย นะครับไปจนถึงบ่อเต็นเนี่ยก็จะขยายกันไป แต่ส่วนใหญ่ จะเป็นวังเวียง กับหลวงพระบางนะครับ หลวงพระบางจะเป็นอันดับหนึ่งของเป้าหมายการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวในลาวนะครับ เนื่องจากว่าในตัว <coughs> หลวงพระบางนี้จะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นมาตรฐานสากลของการท่องเที่ยวนะครับ อย่างที่ภาพที่เราเห็นนี้อยู่อุดมชัยก็เป็นน้ำกัดโยลภานี่ เดือนหนึ่งอาจจะมีคณะมาไม่ถึง 10 คณะนะครับ เนื่องจากว่าบางคณะยังไม่ adventure คือยังไม่กล้าที่จะเดินทางไปในที่ที่เป็นภูเขาสูงนะครับ แล้วก็เส้นทางก็ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แล้วก็ บางคนก็ไม่เคยไปก็ยังไม่กล้าไม่มั่นใจที่จะเดินทางนะครับ แต่ว่าหลวงพระบางเนี่ยเท่าที่เราดูนะครับ หลวงพระบางวันหนึ่งคณะท่องเที่ยวก็จะ ผ่านไปผ่านมาเกินกว่า 500 คณะนะครับ ทั้งคณะเล็กคณะกลางคณะใหญ่ รถบัสรถ ตู้แต่ว่าส่วนใหญ่รถบัสไม่ให้วิ่งในหลวงพระบางนะครับก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวในหลวงพระบางที่เชิญชวนโดยเฉพาะหลวงพ่อพระบางนะครับ ก็เป็นแหล่งในวัดตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติลาวก็คืออยู่ที่พระราชวังเดิม ส่วน ของจำลองก็จะอยู่ที่วัด เชียงคำนะครับที่เรา วัดเชียงทองที่เราเคยไปถึงตรงนี้นะครับ จะเห็นภาพปริศนาธรรมในวัดเชียงทองนะครับ ก็ จะเป็นสิ่งที่ทุกคนมาแล้วอยากมาเห็นอยากมาดูของจริงว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้ตามที่ภาพให้ดูหรือเปล่านะครับ ส่วนใน เรียกว่าในสถูปเล็กๆนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปบูชานะครับ ในโบสถ์ก็จะมีพระพุทธรูปบูชาให้ดูนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่หลายคนอยากจะมาแล้วก็เห็นด้วยตา ส่วนการเดินทางนะครับวิวทิวทัศน์ข้างทาง ซึ่งเราคนที่ไปเที่ยวมาแล้วเนี่ยก็เกิดความมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งเลย ที่มาได้มาถึงเมืองหลวงพระบางนะครับ ส่วนที่จะขึ้นไปสู่ที่สูงนั้นก็ธรรมชาติก็ลักษณะเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ อยู่บน ทางขึ้นนะครับ ก่อนขึ้นที่จะขึ้นพระธาตุภูสีก็จะมีพระธาตุ หลายองค์นะครับที่อยู่ในบริเวณเดียวกันเนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็สิ่งที่เป็นสิ่งที่สะดุดตาสะดุดใจก็คือการแกะสลัก เป็นภาพปริศนาธรรมใน วัดต่างๆของหลวงพระบางเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นจุดรวมของวัฒนธรรมนะครับ ที่ได้รับการยกย่องเป็นเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมก็คงจะมีสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้นะครับ ซึ่งประกอบกันหลายๆอย่าง ในเมืองหลวงพระบาง ซึ่งเราก็ได้เข้ามาเที่ยวชมกัน วันหนึ่งวันหนึ่งก็หลายสิบคณะที่เข้ามาแล้วก็หมุนเวียนกันออกไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หอราชรถนะครับ ซึ่งเป็นรถโบราณที่เก็บไว้ใน สถูปหรือใน คล้ายๆโบสถ์เนี่ยนะครับ ซึ่งคณะ ท่องเที่ยวของเราก็ได้ไปดูมานะครับ โดยหลายคณะส่วนที่วังเวียงนะครับ ก็ยังคงสภาพสวยงามของสภาพบรรยากาศนะครับ ภูเขาซึ่งก็ทรงความสวยงามไปจนถึง เมืองเฟืองนะครับ เมืองเฟืองก็เป็นเมืองย่อยของ วังเวียงที่อยู่ข้างๆกันห่างกันอยู่ 50-60 กิโลเมตรนะครับ ส่วนเขื่อนน้ำงึมเองก็รับแขกได้ตลอดวันตลอดเวลานะครับ ซึ่งก็นักท่องเที่ยวก็กระจายกันออกไปตามที่พูดนี่แหละ เนื่องจากว่า มันเป็นพื้นที่กว้างขวางนะครับในแหล่งท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นที่เมืองเฟืองนะครับก็จะมีตักบาตร แพเรียกว่าตักบาตรเรือนแพนะครับ ซึ่งพระก็จะพายเรือมาตามแม่น้ำพวกเราก็จะนั่งแพแล้วก็ถ่ายรูปอย่างเงี้ยนะครับ ก็เชิญชวนนะครับว่าไปเที่ยวเมืองลาวได้ทั้งเครื่องบินนะครับ ลงที่หลวงพระบางหรือหลวงน้ำทา แต่ว่าเท่าที่เปิดได้ตอนนี้ก็คือกรุงเทพไปลงหลวงพระบางนะครับ ส่วนกับเวียงนครหลวงเวียงจันทร์ส่วนที่จะข้ามต่อมาจากเมืองจีนนี่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นภาพเดิมที่เรามาให้ดูว่าเมืองจีนก็จะมารออยู่ที่บ่อหานอยู่แล้วล่ะนะครับ ในทุกวันแต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้พวกเราเข้าไป แล้วรถไฟจากบ่อหานก็จะลงมาที่บ่อเต็นนะครับ เสร็จแล้วก็ รับ ขนส่งพวกเรายังรอการท่องเที่ยวจาก พี่น้องชาวไทยลาวมาเลเซียนะครับ สิงคโปร์แล้วก็กัมพูชานะครับ ดูวัฒนธรรมดู สภาพบรรยากาศดูแหล่งธรรมชาติที่หลายคนก็อาจจะแบบว่ามีความแตกต่างนะครับ อยากจะเห็นเป็นสิ่งแปลกตามาดูที่เมืองลาวก็ยังต่อกันมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นทีมท่องเที่ยวของเรานะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ยังมีเวลาเดินทางอีกยาวนะครับ อันนี้เป็นการเกลาเส้นทางว่าไปเที่ยวมาแล้วเนี่ยคนที่ไปมาแล้ว คนไทยน่าจะเกิน 30,000 คนที่มาในเมืองลาวแล้วนะครับ หยุดยาว 65 นะครับ ซึ่งครม.มีมติใหม่ ในเดือนกรกฎาสิงหากันยาเนี่ยนะครับ ก็เตรียมกันนะครับ เตรียมกันแล้วก็วางแผนติดต่อมายังเรานะครับ ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวรถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีนลาวท็อปเทรเวลแล้วก็ KC อินโดไชน่านะครับ โดยผมดรสมนึกนนธิจันทร์คุณประภาพันธ์ศรีสุดาแล้วก็คุณชโย คุณต้องชนะชัยนะครับ สามารถที่จะติดต่อได้ตลอดเวลาครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ